ช่วง ศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
ครับสวัสดีครับวันนี้เราคนอวดผี นอกพื้นที่นะฮะสำหรับวันนี้ก็แขกรับเชิญของเรานะฮะคุณโอ๊ตนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณโอ๊ตนะครับตอนนี้
ผีกระเทยผีกระเทย
จากเรื่องที่ฟังมาจากคุณโอ๊ตนะครับก็คือว่าคุณโอ๊ตโดนผีกระเทยนะฮะที่คุณโอ๊ตเคยไปข่มขืนตู้โทรศัพท์ให้กระเทยดูแล้วคนกระเทยคนนั้นกลับไปสโตกนะฮะแล้วจนน้ำหมดตัวตายนะครับผมจากเรื่องที่เล่าไปฮะเดี๋ยวขอเชิญคุณริวเลยนะครับผม
คุณริวครับคุณริว
สวัสดีครับคุณริวสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณริวสวัสดีครับคุณริวครับ
สวัสดีครับเชิญครับคุณริวครับ
กราบแทบเท้าแขกรับเชิญนะครับ
ครับคุณริวครับโดนผีกระเทยตามครับตอน
เอาโดนผีกระเทยมาเหรอครับ
ใช่ผีกระเทยตาม
เดี๋ยวนี้ก่อนนะครับคุณโอ๊ตใช่ไหมคุณชื่อคุณโอ๊ตใช่ไหม
ใช่ครับ
เกิดวันอะไรคุณโอ๊ต
คุณริวเอาคลิปบอร์ดไหมครับ
เอาคลิปบอร์ดขอคลิปบอร์ดด้วยครับคลิปบอร์ดชุดหนึ่ง
คลิปบอร์ดครับผมเอาคลิปบอร์ดครับคลิปบอร์ดนะครับ
ครับผม
คลิปบอร์ดนะครับ
สองครับ
คุณริวอันนี้เป็นปากกาทัดของเราของคุณริว
โอ้ยเหี้ยจอกู
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
192/2ครับ
อ๋อ
190/2ครับผิดลบก่อน ครับ190/2
ได้เฮ้ยเดี๋ยวมีแขกรับเชิญด้วย
เรื่องจริงที่ผมจะพูดต่อไปนี้
เคยทำแท้ง
จริงบอกไม่จริง
จริงบอกจริง
บ้านเลขที่
เลยไปแล้วครับ
เดี๋ยวเริ่มใหม่แล้วบ้านเลขที่ลืมเมื่อกี้
เริ่มใหม่ครับ
บ้านเลขที่
190/2
วันเกิด
12วันที่ 12ครับ
เฮียนั่นปากการิวหรือแม่งขิงวะไอ้เหี้ย
มึงถามมันเกิดก่อนเลย ครับ คุณเรียวเป็นเฮียอะไรครับเนี่ย
คุยกับองค์
อ๋อคุย เลย
ให้กูเป็นองค์ให้ไหม
ผมนะคุณริวหาเฮียอะไรอยู่ตรงนั้น
คุณริวหาแย้แดกไม่ใช่
ต่อครับถามต่อ ครับคุณริวตอนนี้กำลังจริงจังมาก
จริงบอกจริงไม่จริงบอกไม่จริงนะครับ
ถูกหน้าถูก
หัวเราะเลย
พ่อเลยสัตว์
จริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับ
อ้าวไอ้สัส คุยใหม่ก่อน คุณเคยทำแท้งมาหรือเปล่า
ทำเหี้ยอะไรผู้ชาย
ผีกระเทยเนี่ยผีกระเทยเนี่ย
คุณเคยทำแท้งมาหรือเปล่าคุณโอ๊ตครับ
ในชีวิตเนี้ย
กระเทยทำแท้งบ้าปะเนี่ย
แมวข้างบ้านคุณเคยทำแท้งมาใช่ไหมครับ
จับประสาทเสียแล้วเหี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เคยเรียนนมแมวหรือเปล่า
ดูดครับ
ผมเคยดูดนมแมวครับ
คุณไม่มีทางแก้แล้วครับ
ต้องทำไงครับต้องเอาแล้วตกลงว่า
ต้องแก้ยังไงครับ
ทางแก้
คุณโอ๊ตจะสามารถแก้ยังไงได้ครับคุณเลียวครับ
ไม่ได้ครับคุณต้องหากระเทยมาทดแทน
เฮ้ยเพชรเข้าฉากเพชรเข้าฉาก
เพื่อ ตัวตายตัวแทนคุณรู้จักไหมครับตัวตายตัวแทน
เพชรไปไหนเพชรเข้าฉากเว้ยเพชรเว้ย เฮ้ยเพชรไปไหนเนี่ย
รู้จัก ตัวตายตัวแทนไหมครับ
เพชรโอ้โหไม่มาเข้าฉาก
คุณต้องหากระเทยมาแทนคนนั้น
อ๋อ
อ๋อ
นี่ถึงได้
ครับ
สามารถ เชิญคุณ
หลังจากที่สรุปมานะครับก็คือว่าคุณโอ๊ตจะต้องตั้งตู้โทรศัพท์ใหม่นะครับที่เขาไปข่มขืนให้กระเทยดูนะฮะแล้วก็ต้องหากระเทยมาแทนด้วยนะครับก็ ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันผมเหมือนผมว่าผมจะเห็นอะไรในสตูทุกอย่างไว้ไหวอยู่ในเต็นท์ด้านหลังเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูเนี่ยครับผมว่าต้องมีอะไรแน่เลยครับ
ช่วงล่าท้าผี
สวัสดีครับช่วง
ครั้งแรกเลยครั้งแรกครั้งแรกเลย
ล่าท้าผีในวันนี้นะครับผมชื่อไอซ์นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ ค่อนข้างสะเทือนใจเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เรามาล่าท้าผีกันไกลมาก นะฮะที่จังหวัดโคราชครับ ผมรู้สึกหนาวมากครับตอนนี้คุณผู้ชมเองก็คงจะ
เออ
คุณโอ๊ตคุณโอ๊ตเป็นแขกโอ๊ตล่าผีอยู่
รู้สึกเช่นนั้นนะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะครับว่า
เออ
โอ๊ตจุดธูปอยู่ข้างใน
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
เปลี่ยนบทได้ไหม
มึงไม่ใช่เออน้องไอซ์ครับน้องไอซ์ครับได้ยินแล้วตอบด้วยครับผม
ทำไม
ครับครับพี่แท็กครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยนั่นวอลหรือฟิวอะ
น้องไอซ์หันหลังไปจะเห็นเต็นท์
วอกู
น้องไอซ์เห็นเต็นท์นะฮะเห็นเต็นท์ด้านหลังไหมครับลองหันไปดู
คือเขาร้องเสียงดังมากค่ะ
เห็นครับพี่แท็กครับ
คุณเจนบอกว่าคุณเจนบอกว่ามี
คือ เจนเห็นเขา
เจนยัน
เสียงมาจาก
เสียงเขาทรมานมาก
มีเสียงคุณเจนบอกว่ามีเสียงมาจากเต็นท์นะฮะ
เฮ้ย
น้องไอซ์เห็นไหมครับน้องไอซ์บอกด้วยครับเกิด
เฮ้ยเต็นท์สั่นนะ
พี่แท็กผมไม่กล้าเข้าไปครับพี่แท็ก
อะไรขึ้นตอนนี้นะ ทำไมครับน้องไอซ์เข้าไปเลยอย่ากลัวอย่ากลัว
พี่แท็ก มันสยองมากครับพี่แท็กมันสยองมาก
อย่ากลัวอย่า
คือตอนนี้เจนขนลุก
ผมไม่กล้าเข้าไปจริงๆครับ
ตัวเหี้ย
พี่แท็กครับดูครับ
เราสูงไปใกล้เราสูงไปใกล้
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วพี่แท็กผมเห็นแล้ว
ท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้เอามาซูมหน้ามาซูมหน้า
เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่คุณไอซ์เห็น
อะไรยังไม่ถึง
อาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง
ตอนนี้
ก็เป็นได้ อีกทีนึง
เจ นคิดว่าเขาทรมานมากค่ะ
ทำไมเต็นท์สั่นอย่างนั้นเป็นเขาเป็นอะไรครับเนี่ย
ผีแฟบไอ้สัตว์ผีแฟบไอ้เหี้ย
นี่ผีแฟบนี่หว่า
ตอนนี้เราสรุปกันแล้วนะครับ ว่าสิ่งที่เราพบเจอเนี่ยคือผีแฟบนะครับผีแฟบนะครับ แฟบอาจจะแฟบอะไรคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้
เขา จริงๆแล้วทุกท่านอาจจะคิดว่าเขาแดกแฟบแล้วตายนะไม่ใช่นะจริงๆแล้วครับ
ไม่ใช่ครับเป็นจริงๆแล้วเป็นผีแฟบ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 
เป็นเสียงแฟบแฟบ
แฟบแฟบแฟบ
เขาทรมานมากค่ะเสียงเขาทรมาน
ไปคิดเอาเองนะครับ
เต็นท์
มาก
ทรมานเสียงยังไงครับ
สั่นเลย
เสียงแฟบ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 
เสียงทรมานเสียงทรมาน
ทรมานมากทรมานมากจริงๆ
โอ้
อืม
คือตอนนี้คือเจนสัมผัสได้ว่าเขา
ผีใช่ผีแฟบ
ต้องการความช่วยเหลือจริงๆค่ะ
คุณลูกครับ ลูกครับ
เขาอาจจะต้องการทิชชู่หรือเปล่า
เหมือนคาน้ำเหลืองติดกับหมอน
เขาต้องการความช่วยเหลือคือแล้วแต่เราจะหยิบยื่นก็แล้วกันนะคะ
เฮ้ยเพชรไอ้เหี้ยเอาไปตองเฮ้ยเอาไปตองร้องเลยเนี่ย
ผมว่าเขาต้องการทิชชู่ ผมว่าเขาต้องการทิชชู่ครับ
อันนี้เจนไม่สามารถยืนยันคำตอบได้แต่ว่า
แจ้งเลยคุณสอนใจ
แป๊บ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 
เดี๋ยวเราไปต่อที่ช่วงต่อไปนะครับเรื่องเล่าสยองขวัญนะครับแขกรับเชิญของเราเด็ดดวงมากครับเดี๋ยวไปชมกันครับพักโฆษณาสักครู่ครับ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2TDD ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ต้นตระกูลผมแต่ปางบันหลังย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบจะเดินทางเยื้องย่างไปไหนจำเป็นต้องใช้จุดใต้จุดคบปัจจุบันเห็นจะไม่ดีขืนจุดใต้ตีถ้ามีใครพบอาจจะอายไขหน้าอโขเขาต้องหาต้องโหว่าผมโง่บัดซบยุคนี้มันต้องทันสมัยเพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟตรากบทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉายคุณภาพมากมายสะดวกสบายครันครบถ่านก็มีหลายอย่างวางกองเขากลับรับรองว่าต้องแพ้ตรากบเหตุและผลเขาหน้าฟังครับขอให้ลองสดับหน้าทันที่เคารพ คือเขาบอกว่าถ่านไฟฉายตรากบไม่ใช่ของนอกส่งมาขยอบเงินไทยและไม่ใช่ของทำภายในที่โกยกำไรส่งออกนอกถ่านไฟฉายตรากบทำในเมืองไทยโดยให้เงินกำไรหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทยทำให้ดุลการค้าของไทยดีขึ้นฉะนั้นนอกจากผมจะเคยชอบกินกบชอบเพลงพม่าแทงกบและชอบเล่นไพ่กบและเดี๋ยวนี้ผมยังชอบถ่านไฟฉายตรากบอีกด้วยอบ
ช่วงประสบการณ์ขนหัวลุก
ช่วงต่อไปของรายการนะฮะเป็นช่วงเรื่องเล่าจากทางบ้านนะฮะวันนี้พบกับคุณต้นนะฮะมือคีย์บอร์ดจากโซลูชันนะครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ
เรื่องเป็นมาไงพี่ต้นถ้าพร้อมแล้วสามารถเล่าได้เลยนะครับผม
ก็คือตอนนั้นผมไปเล่นดนตรีที่พัทยาก็ พอเล่นเสร็จนะครับ
หูยขนลุกพี่ต้น
ยังครับปวดขี้นะครับ
อ๋อยังปวดขี้ครับผม
พอเล่นเสร็จได้ประมาณตี 2ที่ผมเข้าห้องพักกันนะครับ ก็มีประมาณว่าผมก็อาบน้ำอะไรประมาณเนี้ยชำระร่างกายให้เรียบร้อยแล้วผมก็นอนอยู่ คือนุ่งผ้าเช็ดตัวมาคนเดียวครับ นุ่งผ้าเช็ดตัวคนเดียว
ปวดตัวไปทำอะไรมาครับนุ่งไม่ใช่ตัว
ก็คืออาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำทำอะไรต่อครับ หลังจากอาบน้ำแล้ว
คือเราเมาด้วยแล้วก็เหนื่อยใช่ครับ
เมาด้วยนะครับจริงจังนะนี่จริงจัง
และ ประมาณนั้นก็คือว่าผมก็นอนอยู่ที่บนเตียงนะครับ พอว่าประมาณตอนนั้นประมาณถ้าจำเวลาผิดก็ประมาณตี 3ได้
ตี 3
ผมก็นอนอยู่บนเตียงอ่ะ พอนอนอยู่บนเตียงเสร็จปุ๊บ
กลิ่นมา
ก็มี
กลิ่นตุตุ
คือช่วงนั้นน่ะประมาณครึ่งหลับครึ่งตื่น
มีกลิ่นมาแล้วกลิ่นเริ่มมา
ครึ่งหลับเพิ่งตื่นนะฮะ
กลิ่นเริ่มมาแล้ว
ประมาณครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วผมก็
กล้องสั่น
นอนลงไป ประมาณว่ารู้สึกว่าเหมือนมีคนทับ เหมือนมีคนทับในตัวผมเลย
อาการเหมือนผีอำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผีอำอ่ะคือมันทับในตัวผมเลยอ่ะ
ครับ
แบบ สบายมากคือตอนนั้นนะ แล้วแบบมันแน่นหน้าอก
ครับ
แน่นจากแบบข้างบนมันเลยอ่ะมันแน่น
ครับ
แบบ พอสักแป๊บหนึ่งอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ตัวของเราแล้วอ่ะ
ครับ
ในความรู้สึกตอนนั้นคือมันไม่ใช่ตัวของเราแล้วอ่ะทำไมมันหนักอะไรขนาดนี้อ่ะ
ครับ
แล้วผมมองแบบ ผืนตาดูนะครับ
ครับ
ผมมองผืนตาดูอ่ะมันมีร่างดำๆอ่ะ
นั่ง ออกช่องไหนบอกจะได้ปิดทีวี
เหมือนเป็นร่างดำๆอ่ะ มันอยู่บนตัวผม แล้วทีนี้ ด้วยความ แบบคิดถึงพระ
เป็นพระนะฮะ
คิดถึงพระ แบบว่า ไม่ใช่ละ พอคิดถึงพระเข้าไปเนี่ย รู้สึกว่า มันเริ่มออก มันเริ่มไหลลงอ่ะจากที่กระดิกตัวกระดิกอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วกล้องไหลลงเกินไปครับผม
ที่กระดิกตัวอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
กระดิกครับ
แล้วตัวผมอ่ะ
ตัวเดือด
ขาจิกดิ
เริ่มไอ้ด้วยความกินของตัวผมอ่ะนะ
เก่งนะฮะดูเตนนะครับ
ก็เลยบอกว่านึกถึง
โอ้เก่งจริงจัง
นึก ถึงพระ
นี่คุณต้นโกนและขี้อยู่ครับเนี่ย
ผมเลยนึกถึงพระไงครับ ว่า ท่องนะโมในใจ
ครับ
สักแป๊บหนึ่งจากล่างตรงนั้นอ่ะ มันเริ่มผมเริ่มขยับตัวได้ ขยับตัวจากข้างบนอ่ะ ไหลลงมาเรื่อยอ่ะคือ
คือร่างนั้นค่อยๆไหลลงมา
ใช่ครับไหลลงมาจากว่าจากขยับตัวผมตัวขยับตัวไม่ได้เลย
ครับ ครับ
จากแน่นหมดเลยตอนเนี้ยผมเริ่มมือผมเริ่มขยับได้แต่หัวเริ่มขยับได้ไงและล่างนั้นมันเริ่มไหลลงไหลลงไหลลงไปสักแป๊บหนึ่งผมรู้สึกว่า ผีไม่อำแล้วครับ
พี่ไม่คำ
ผีไม่อำผมแล้ว
ครับ
ผีอมครับ มือผมเริ่มโยกโยกโยกบางทีครับ
ครับ
มือผมเริ่มโยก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 
ครับโยกนะฮะแล้วเสร็จไหมครับ
เสร็จครับ
นี่คือเรื่องราวจากพี่ต้นนะ อันนี้สอนให้เรารู้เลยว่า แม่งเชื่ออะไรไม่รู้ ขออีกทีนะพี่ต้นโทษนะครับพี่